สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 3-6 กันยายน 2566 นะครับผมจะเป็นคลิปของชาววันศุกร์เป็นยังไงบ้างต้นเดือนแล้วต้องมีเรื่องราวอะไรที่เราจะต้อง plan เราจะมาดูกันเลยว่าสัปดาห์นี้สำหรับชาววันศุกร์นี้เนี่ยจะต้องวางแผนตัดสินใจต้องระวังอะไรยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับแล้วก็รวมทั้งเทรดพิมพ์เหมือนกันเลยหรือ Search ใน Google ขึ้นทุกลิงก์เลย เรามาดูกันว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้าง 3-6 กันยายนนะตั้งจิตไปพร้อมกันครับ สัปดาห์นี้มีอยู่เรื่องเดียวที่จะต้องระวังคือ1มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จัก1ใน4เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอาจจะตรวจสุขภาพก็ได้หรือโควิดก็เกิดขึ้นได้ก็ให้ระวังช่วงนี้โควิดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับก็ให้ทำบุญลงศพคนไร้ญาติโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ ไพ่ใบนี้การแข่งขันฟาดฟันหรือการทะเลาะวิวาทให้ใจเย็นๆทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็ให้ใจเย็นกันนิดหนึ่งนะครับ และที่สำคัญคือคุณอาจจะคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้เพราะอะไรวันศุกร์สัปดาห์นี้นะถ้าคุณกำลังทำงานทำ business หรือคุณกำลังรอเขาเรียกว่าอะไรเก็บบิลเรียกบิลเรียกอะไรเก็บเงินหรืออะไรก็ตามหรือคุณกำลังรอเงินคุณจะหาเงินได้สำเร็จลงทุนอะไรก็จะได้ลงทุนหวังผลกำไรมหาศาลหวยหุ้นก็สามารถที่จะทำได้เงินเพียบเลย ชาววันศุกร์น่ะจะมีเด่นในเรื่องของการเงินมากผมให้แฮชแท็กอย่างนี้เลยสัปดาห์นี้นะ ชาววันศุกร์จะเด่นเรื่องการเงินและจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่กำลังรออยู่ด้วยเช่นกันขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันศุกร์เลยครับ